นั้นจริงๆอืมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะอะไรเพราะครั้งที่หนึ่งฉันก็ตกหลุมรักแกแล้ว เอออันที่สองฉันใช้สติแกแล้วอ่านหนังสือจบทั้งเล่มแล้วเราก็ไม่เข้ากันได้ ครั้งที่สามเนี่ย ไม่เข็ดหลาบ แต่ฉันก็ เออฉันก็รู้ลึกลึกๆว่าฉันรักอะนะหรือเปล่าวะ ก็ก็จะอ่านหนังสือรอบดีไหมเนี่ย ถูกไหมเขาก็ไม่อยากที่จะจะทุ่มเต็มร้อย ยกเว้นกรณีเดียวคือมันไม่มีใครอีกนะ ผมเลยบอกว่าด้วยสมการทุกอย่างคุณไม่ต้องมานั่งจดสมการเลยคุณฟังที่ผมบอก ความรักครั้งที่สามมันจะน้อยมากกว่าเดิม โดยโดยเหตุและผลน่ะ เออ make sense แม่โดยเหตุและผลโดยเหตุและผลนะครับด้วยเหตุและผลเออ ครั้งที่สามมันจะน้อยกว่าเดิมดังนั้นถ้าใครจะถามผมว่าผู้ชายสามารถจะรักคนคนเดิมที่เลิกแล้วเลิกอีกได้กี่ครั้งผมตอบคุณได้เลยว่า <laughs> อยากรู้อยากรู้ผมตอบคุณได้เลยว่าคุณเปลี่ยนคำถามดีกว่าอ่าผมเปลี่ยนคำถามดีกว่าว่า คุณควรที่จะให้โอกาสหรือคบกับผู้ชายที่เลิกกับคุณแล้วกี่ครั้งต่างหาก ไม่ควร เกินนะครับ สามครั้ง สามครั้ง จริงๆครั้งที่หนึ่ง ตกหลุมรักใช่ไหม ปล่อยไป ครั้งที่สองมีสติระดับหนึ่งใช่ไหมถึงเลือกได้ว่าเป็นกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองไง อ่า ก็ยังฟาวอีก ครั้งที่สามเนี่ยจริงๆไม่ควรมีแล้วแต่ให้เพราะรักษาน้ำใจ ไม่ควรเกินสามครั้ง ฟังผมดีๆถ้าใครกำลังเจอกรณีนี้อยู่ว่าผู้ชายของคุณกลับไปกลับมา อยู่ในครั้งที่สามปุ๊บ คุณคงไม่ต้องต่อครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า เออเพราะครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านั้นมันไม่เรียกว่าความรักมันคือเป็นวงจรอุบาทพูดโหดไปวะเอาจริงพูดใจร้ายไปวะจริงๆจริงๆน่าสงสารจริงๆมันกลายเป็นวงจรอุบาทเพราะว่าเหมือนกับไม่รู้ตัวตนของตัวเองแค่ทำเพราะว่าอาจจะแก้เหงา อาจจะได้คุยกันอาจจะไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปหาใครหรืออะไรก็ตามอ่ะ แล้วมันก็ต้องจบแบบเดิมๆอ่ะตอนเกินสามครั้งมันจบแบบเดิมๆแน่นอน ครั้งที่สามเนี่ยเป็นตัวที่จะเริ่มการจบแบบเดิมๆบ่อยที่สุดแล้วบ่อยที่สุดจนกระทั่ง คุณเริ่มห่างกันไปเอง จนเบื่อจน จนทำใจได้แล้วอ่ะจนพอแล้วอ่ะนี่ผมให้สวยๆแล้วนะเออ สามสิบห้ายันสิบปีขึ้นไปก็สี่สิบ อืมให้แบบสวยๆในชีวิตหนึ่งของผู้ชาย เพราะว่าครั้งแรกก็อาจจะเว้นสามปีครั้งที่สองอาจจะห้า เจ็ดปีก็ได้พอแล้วผมว่าพอแล้วเออนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมให้คุณ shortcut นะครับคุณผู้หญิง คนที่กำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่ คุณอาจจะเจอในหนึ่งปีกลับมาคืนดีกันสองครั้งก็ได้ผมเข้าใจนะแต่นั่นคือไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะ คือมันยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขายังมี mindset เดิมกับคุณอยู่ มันยังลบภาพเดิมไม่ไม่หาย ครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มาโค้ชส่วนบุคคลผมอีกเรื่องนะเออผมผมมักจะทำให้เร็วกว่าเดือนครึ่งเสมอ เพราะมันเป็นมันมันเป็นทักษะของผมไงเป็นทักษะของผมแต่ถ้าคุณปล่อยวิธีธรรมชาติก็ปล่อยไปอย่างน้อยก็ควรจะเป็นเอ่อเป็นปีดีกว่าเอาจริงๆเป็นปีดีกว่าผมแนะนำนะถ้าคุณอยากได้หัวใจเขากลับมา ผมพูดจริงๆนะเป็นห่วงเป็นห่วงทุกๆคน นะครับเป็นห่วงทุกๆคน